ใกล้ๆนี่ฉันบอกดีๆอย่ามาใกล้เปรียบไปใช่ สาธุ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 เด้อ เสียงมึง
สิเสียงเมืองแล้วครับ
เด้อ เออ
ฮะ
เจ็ด เจ็ดสาม
ฮะ
เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เออ
คือตอนนั้นเบิ่งเอาลองเขียนเบิ่งมันสิคือบ่ อืมมันสิคือเก่าบ่
บ่
ครับมันสิคือเก่าบ่
อืมเหมือนกัน
เอาไม่บ่เอาลบ เขียนใส่ดินจะได้ออกเท่านั้นได้เนี่ย คือซึบ โอ้ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ อ่า
สาธุเด้อถูกเทพดาก็ดีแม่นางธรณีก็ดีเด้อผู้อยู่ใต้แม่น้ำขาบินพิดอนผู้รักษาสื่อสารเฮือนซานบ้านซองนี่ก็ดีเด้อ
อืม
นี่เพราะว่าอัน ให้เลขกันนั้นเฒ่าแก่หมดไปนี่
อืม
ลูกหลานพี่น้องทั้งเฒ่าแก่พุ่นก็เขาก็ได้ซื้อน้ำเขาก็อันนั้น
เพิ่นชื่อ
เขา
อืม
จั่งใดไอ้หมุด
ถือ
อืม
อันนั้นเลขเขาก็เลย
คุณมณีรัตน์แล้วก็คุณมนตการแล้วก็คุณพินิจเออ
เด้อคนมานี่ละ
แล้ว
เออ
ก็
ก็มนตการมนทการ
เออมนตการกับกับให้อีกบัดนี้
แล้วก็พินิจเออ
พินิจ
เออ
ที่ที่นิดบ่
ครับผม
พินิจเออ
อ่าขอขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะ
เออชนิดเด้ อขอให้อยู่สมกินเย็นเด้อขอให้ทำมาค้าขึ้นเด้อ
เออ
ขอให้ถือหวยรวยเบอร์คือเก่าเด้อเชื่อเนี่ยก็อย่าให้มันพลาดเชื่อเนี่ยก็อย่าให้มันผิด
เออ เออ
คือเอาให้มันถือ เอาตามาโหลดบัดนี้
เออ
เด้อสาธุเด้
สาธุสาธุสาธุ
ออันนั้น ผู้อันนั้น อยู่ก็ให้มีใจเด้อผู้อยู่ใกล้ก็ให้มีโชคขอให้มีโชคลาภผาแพร่ผู้มูจุตู้คือเก่า
อืม อืม
เด้อบ้านยาผมหานยาพานหายทำมาค้าขึ้นเฮ็ดเพียงจริงขอให้ขึ้นเพียงหัว ขอมีโชคลาภไหลมาเทมาเด้อ
สาธุ สาธุ
บ้านนี้สา ธุก่อนเด้อช่วยพ่อให้
อืม เออ
ดังไกลก่อน เด้อขันมีคอก็อย่าให้มาพ่านเด้อขันมีม่านก็อย่าให้มาใกล้เจ็บปวดไข้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อขอให้ลูกหลานขอให้มีอายุยืนยาวมั่นพันปีเป็นขนาดเด้ออย่าเกิดอุบัติเหตุร้ายมาใกล้ยองยามได้
อืม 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 อืม
ขอให้คำขอให้คุณขอให้อยู่สมกินเย็นเด้อขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
สาธุสาธุ ใครอยู่ก็พิมพ์สาธุนะครับ
อยากได้เงินก็ให้ได้เงินไหลน่องเด้ออยากได้ทองไก่ทองไหลมามาแห้งปานน้ำแกงให้ไหลมาลังเขาให้เต็มบ้านให้ล้นเหลือ
สาธุสาธุเด้อ
นั่งอยู่เฮือนก็ให้เงินแสนแลนเข้าบ้านเด้อนั่งอยู่บ้านก็ให้เงินล้านแลนเข้ามือขอให้ลาภขอให้รวยขอให้อยู่สมเย็นเย็นเด้อขอให้ทำมาค้าขึ้นความเจ็บก็อย่าสู่ได้ความไข้ก็อย่าสู่มีขอให้มีอายุวันนะสุขังพลังให้ยังดีคือเก่าสาธุสาธุสาธุ
ธุเออ
โอเพียง
เออ อมเพียง
เด้อบ้านนี้เฒ่าแก่ว่าหมดเด้อบ้านนี้
เออ ครับ
เด้อสาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าจ้าก็ดีแม่นางทอดนี่นี่ลูกหลานเจ้าของเลยบ้านนี้เฒ่าแก่หมดเด้อ
สาธุสาธุ เออ อืม
บ้านนี้ขอให้ลูกหลานนี่ขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อ ขอให้ถึงหวยรวยเบอร์เรื่อยๆเด้อบ้านนี้อันใดก็ได้ขอมีโชคลาภไหลมาเทมาได้บ้านนี้
ครับ
นะ อันมีคอกะยายมาผ่านมีม่านกะยายมาไก่เด้อเจ็บปวดไข้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อจากใจหมดเด้อ
สาธุสาธุ
ขอให้หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยหายคอขีดเสนียดจังไรเด้ออย่าพบปัญหาอย่าพานันให้ ขอให้แกหมดแกหมดอยู่สมเย็นมีสุขเด้ออันตรายภัยทุกข์จะถึงมีมาไกลเจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อขอให้เจ้าแกหมดนี่ขอให้ยืดเงามันพันปีเป็นขนาดเด้ออย่าเกิดอุบัติเหตุร้ายมาใกล้ยองยามเด้อมาได้ขอให้คำขอให้คุณขอให้ลาภขอให้รวยขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อขอให้ลาภขอให้รวยขอให้ถือหวยรางวัลที่หนึ่งเด้ออยากได้เงินก็ให้ได้เงินไหลน่องเด้ออยากได้ทองก็ให้ทองไหลมาให้ไหลมาแห้งปั้นน้ำแกงให้ไหลมาลังเขาให้เต็มบ้านให้ล้นเหลือนั่งอยู่เฮือนก็ให้ได้เงินแสนแลนเข้าบ้านเด้อนั่งอยู่บ้านก็ให้เงินล้านแลนเข้ามือ
สาธุสาธุ
ขอให้ลาภขอให้รวยขอให้อยู่สมเย็นเย็นเด้อขอให้ธรรมะค้าขึ้นความเจ็บก็อย่าสุได้ความไข้ก็อย่าสุมี ขอให้มีอายุวันนะสุขังพลังให้ยังดีคือเก่าสาธุสาธุสา
สาธุ สาธ
ธุขุอให้มีอายุยั่งยืนโอมเพียง
อ่ะ ใครพิมพ์สาธุ สาธุก็ขอให้รวยทุกคนเด้อ ที่เป็น เอฟ ซีเนาะ
เอ้ยโชคดีเลย
ครับ
ได้เงินได้ทองนี่กะให้คำให้คูณเด้อให้ธรรมะค้าขึ้นเด้อค้าเนี่ยใดก็ขอให้ ลาภให้รวยเฮ็ดแนวใดก็อย่าให้มันขาดเขินว่างเด้อ ให้เงินทองให้ไหลมาคือเก่าเลย อืมถือเทวดาก็ดีแม่นางธรณีก็ดีขอจงบรรดลบันดาลอันนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่มาบอกมาโผดมาพายให้ลูกหลานนี่ขอให้ ลาภให้รวย
อืม
เนี่ย <coughs> คือเก่านี่ละ เฮ็ดอันนั้นจังจังไหนเขา คนคนสามคนนี่คน คนคนอยู่อันนั้น
เพิ่นอยู่กรุงเทพอยู่บางแคคนหนึ่งเออ
จ้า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 โอ้ย
โอ้ยขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะ
คือหนุนขึ้นเด้อบาดขอให้จะแจหมดให้อยู่ สมเจนเจนเด้อถ้ามาค้าขึ้นค้าขายเนี่ยใดก็อย่าให้มันขาดลำเกินใดอย่าให้มันหลงมันจมได้ให้ร่ำให้รวย
ครับ
เออให้เพียงเพียงขอให้ขึ้นเพียงหัวได้ลูกหลานเอ้ยทำมาค้าขึ้นให้เขาได้ซาได้ลือให้เขาหักให้เขาหอมได้ไปมาบันไดก็ให้มีคนนับถือลือซาเด้อนับเป็นต้นไป
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
ให้เจริญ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 เออรุ่งเรืองไปข้างหน้าพูนละ
สาธุ
นี่พ่อใหญ่เพิ่นเสียอันนั้น
เพิ่นอยากได้เลขนำเพิ่นอยากได้เลขนำ
เออเพิ่นอยากได้เลขนำ
เขียนให้คืองวดที่แล้ว
เออเขียนให้โลด
เอาหันมานะ
ฮะ
เออเขียนให้เบิ่ง
เขียนให้เพิ่นแหน่เขียนให้เพิ่นแหน่เพิ่นอยากได้เลขนำ
ไอ้ใจได้หนอ
ฮะ
เช้า
ใครพิมพ์สาธุสาธุก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อครับเด้อสาธุสาธุ
ให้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 เครื่องพันเบิ่งก่อนแล้วจังค่อย แล้วคันคันหู้แน่ก็สิบอก
เออ
เออสิบอก
บอกเป๊ะเลย
ไปหาแต่แกเด้อ
เดี๋ยวไกลๆงวดสิสิสิมาอีกคืนนึงแต่ว่างวดต้นต้นงวดนี่ก็
เออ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  เออ
ต้นงวดนี่ก็เขียนก่อน
บอก เออเออก่อนใกล้ๆพุ่นละ
ใกล้ๆก็สิมาให้อีกคืนนึงเนาะ
เออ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 เดี๋ยวค่อยมาหาทีนึง
เออ เอาต้นงวดให้เพิ่นไปฝันแหน่ให้เพิ่นไปฝันแหน่เอาให้เพิ่นไปฝันแหน่จักหน่อยนึงแหน่
ฮะ
เตรียมปากกาแล้วเตรียมเตรียม
จังว่าใจเนาะจังว่ามัน
เตรียมกระดาษให้ละ
มันมันแห่งบ่ฮู้ตัวเด้
บ่ฮู้ตัว
บ่
บ่
บ่ว่าตัวตัวตัวบ่บ่บ่เป็น เออคันว่าคันว่าจังได๋ก็ว่าว่าไปจังซั่นคันว่าสิไปก็ไปคันว่าบ่ไปก็บ่ไป
อ๋อ
เออ เว้า ขึ้นกับเด็กน้อยก็สร้างคนใหญ่ก็ตามแต่ว่ามักจะเว้าซื่อว่า
มาซื้อตั๋วเพิ่นบ่เป็น
บ่บ่บ่ตัวบ่ขอขี้ตัวบ่คนเดียว
อ๋อ สาธุสาธุนะครับใครพิมพ์สาธุขอให้รวยเด้อขอให้ถูกหวยรวยเบอร์
เออ เออ เออ
เขียนเลขให้เพิ่นเพิ่นอยากได้เลข
เพิ่นอยากได้เลขจักหน่อยนึงอะนะเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อน
ให้ตัวใดล่ะพ่อใหญ่ตัวใดล่ะมันสิออก
เออ
จังว่าแล้ว บ่บ้านบ้านเลขที่
พ่อใหญ่อายุจักปีแล้วนี่
เจ็ดสามเด้อบ้านเลขที่
อืมอายุอายุ
อายุ
ฮะ
บ้านเลขที่เพิ่นเจ็ดสิบสามอายุจักปีก็
แปดสิบเก้า
บ่บ่แปดอันนั้นแปดสิบห้าตัว
แปดสิบห้า
เออ
แปดสิบ
เมื่อไรจังว่าเขียนให้ให้เขียนให้แปดสิบห้า
แปดสิบห้า
อ๋ออายุแปดสิบห้าปี
อืม
ครับ
อืม
อายุแปดสิบ
เธอเจ้านี่ได้มากะว่าเอออย่าจะว่าบ่บ่บ่ได้ให้เนาะก็จะให้บางเด้อแจ้งมาเด้อคันคัน
ครับ ครับ
<coughs> หนึ่งดาวสร้างสองดาวมงสร้างสามดาวมิงปิงสิงหนาดาวสร้างเสียงเบอร์เบอร์จอกตะไดในงวดอันใน
ประจำวันที่สอง
ต่อมานี่ขอให้ผันเห็นทุกขึ้นคำเด้อขันบ่ออกแท้ๆอย่ามาใกล้เปียบประไทยใดใจขันมันจะออกขอให้มาใกล้ๆใต้หัวหัวกันได้เฮือนเด้ ให้มาใกล้ๆนี่ขันบอกดีๆอย่ามาใกล้เปียบปลายไทย สาธุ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 เด้อ เสียงมึง
สิเสียงเมืองแล้วครับ
เด้อ เออ
ฮะ
เจ็ด เจ็ดสาม
ฮะ
เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เออ
งวดนี้เจ็ดสามเด้อบอกบ่ได้ยินครับพ่อใหญ่
ฮะ
บอกดังๆ
อีหยังเกาะเลขหยังเกาะ
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เออเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดสามตัวเดียวบอกว่าเจ็ดเจ็ดสามพ่อใหญ่
บ่เจ็ดสาม เลขสองโต้นี่ละ
เลขสองโต้เจ็ดสามเด้อพี่น้องเด้อ
เอาสามตู้ของพ่อใหญ่
เออ ฮะโอ้ยอย่าจะว่า
อย่าสิว่าทั้งสั้นเถอะเอิ้นนะให้สองโต้พ่อเพิ่นว่า
อย่าจะว่า เออ
เออให้สองโต้พ่อเจ็ดสามเด้อครับเด้อเอาเขียนเขียนเขียนคือตอนนั้นเบิ่งเอาลองเขียนเบิ่งมันสิคือบ่ อืมมันสิคือเก่าบ่
บ่
ครับมันสิคือเก่าบ่
อืมเหมือนกัน
เอาไม้บ่เอาลบ เขียนใส่ดินจะได้ออกเท่านั้นได้เนี่ย คือซึบ โอ้
แม่นสามบ่นี่
สามละ
แมนครับโอเคแล้วโอ้ชัดเจนชัดเจน
เออ
ชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อ ชัดเจนเด้อนี่เลขนี่เด้อ พ่อใหญ่เพิ่นเขียนให้แล้วเด้องวดนี้เด้องวดประจำวันที่
เออ
สองพฤษภา
สองพฤษภาคม
วันที่สอง
พศ
อืม แล้ว
หกสิบห้า
หกสิบห้า
ครับสองพฤษภาคมพศหกสิบห้าใครเห็นเลขแล้วก็พิมพ์สาธุนะครับทุกคนเด้อ พิมพ์สาธุใครพิมพ์ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ก็พอใหญ่
เออ
ขอให้มั่งให้มีเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ เอ อนะไอ้คำไอ้คุณ
อืม ให้ข้าไม่คูณ
แม่นี่ทำมาค้าคือ
มันแฮงโควิด <laughs> ถึงเลขถึงเบอร์
อืม อืม
เออ
ให้หายจากโควิดเนาะ
เออให้มันหาย
สาธุสาธุ
หายคอหายโศก
เออ
หายจากโรคให้มันหนีใกล้ๆเด้อโรคโควิดจะมาใกล้ลูกใกล้หลานได้ใกล้พี่ใกล้น้องให้มันไปอยู่พูดประเทศเขาพูดล่ะอย่ามาเด้
ครับ ครับ ครับ
เอออย่ามาใกล้ประเทศไทย ให้ไปอยู่ประเทศอื่น
อืม ติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ